สบายดีพี่น้องมาพบพ้อกับบ่าวแขกอีกแล้วเนาะมาบ้านนาหว่าแต่ตุ้ยเพิ่นว่าให้มากิน มีกินเฮ็ดจะกินหยังเนาะเพิ่นบ่บอกไปเบิ่งนำกัน ว่าเพิ่นมีกินอีหยังเจ้ตุ้ยบ้านนาหว่าเพิ่นโทรสุวรรณน่ะก็เลยมา ในบรรยากาศตอนเที่ยงเนาะพี่น้องใส่ผู้เจ้าของเงินน่ะอยู่อยู่บ่โอ้อยู่อยู่เฮ็ดหยังตุ้ย
บ่อยู่ บ่อยู่มันบ่เห็นเป็ด
สบายดีพี่น้องเจ้
สบายดีเนี่ย
สบายดีพี่น้อง
สบายดีนะตุ้ย
สบายดีมีเป็น
อ้าวเฮ็ดหยังอันนี้นะ
ตำมักลอกกอ
เออบ่มะละกอแม่นอยู่บ่มันตำขนมจีนบ้าเฮ้ยแล้วมันคือตำลาดประตูคักแท้นี่นะ
อ้าวมันจังบนเลยอยู่นอกประตู
โอ้ยตำมันจะแซ่บเนาะเอามาใส่กูสิตำให้เอามีหยังในใส่ล่ะบ่เอาสูตรเด็ดๆเด้อมากินน้ำทั้งทีให้มันแซ่บเนื้อคำบรรยายดอกว่ากับพี่กับน้องนะเจ้
บ่บ่เป็นเว้าลาวบ่เป็น
ว่าแต่หยังเป็นน่ะ
เว้าผู้ไทย
นั่นๆบ่ว่าผู้ไทยเป็นก็ว่าตีผู้ไทยก็
คัน คันเว้าลาวแล้วมันบ่ถูก
บ่ถึงแน่ใดเฮ้ย
มันยังออกผู้ไทย
เออครัวเพิ่นกันเนาะคากอีหลีเอามาถ่ายครัวเพิ่นแน่นี่นะ
บ่คักในได้บ้านนอก
เออปลาแดกก็เป็นต้นๆเลยพี่น้องปลาแดกปลาเค็ง
ไปเดี๋ยวปลาข้อเขาเดี๋ยว
ปลารสก็มีบ่ตุยเนี่ย
บ่จัก
เออสูตรเด็ดก็คือปลาแดกนี่แหละปลาแดกกับปลาร้าอะไรนะพี่น้องเออชูรสคือใส่ลายใช่ปะนี่
มันจัง
ใส่ลายแซ่บลายบอก
มันจังมอยหล่น
นั่นนั่นบอกมอยดกแล้วแค่นั้นนี่เบิ้งเพิ่นสิเฮ็ดแนวใด
ให้มาอยู่พี่อย่าย่านไรอุ้ยจะเป็นไปอยู่ไกล
บ่เค็มบ่นี่นะ
บ่ได้ตำให้เข้มจ้าตำให้มันแซ่บ
เออแน่นั่นบ่ต้องรอซิมขนาดนั้นนะพี่น้องรอซิมเด้อว่าสิแซ่บหรือบ่แซ่บเจ้เพิ่นตำนี่นะอุ้ยเบิ่งในโหมดตำก็คักอีหลีนี่ใส่ผ้าสลงหัวโอ้ยโพดว่างามเด้อเจ้เงยหน้าให้มันนะเจ้โอ้งามเนาะ
งามแต่มือเกิด
เออเกิดวันหยังล่ะ
บ่ฮู้
อ้าว
เพราะว่าเกิดมาแล้วบ่ฮู้จักว่าเจ้าของเกิดวันใด
จื้อแต่ว่าเกิดความเพื่ออีดอนวะ
อืมเกิดจื่อแต่ว่าเกิดพอคุยโดนออกลูก
มันคืออีดอนในโลกวะ
เนี่ยนั่นบอกพี่น้อง คือเดี๋ยวพ่อแม่โจดไว้บ่ได้บ่โจดบ่
พ่อแม่ไปเขาเงียตะกี้รุ่นไวสลา
เขียนใส่พากับบ่ได้บ่เนี่ยนี่เขียนใส่พาว่าวันจันทร์พี่น้อง <laughs> วันที่เท่านั้นเท่านี้ก็ว่าไปที่ ก็ยังหลายแต่ของก็ยังบ่ฮู้เนาะมือเกิด บ่ได้ฮู้คือกันในตุ้ย
เจ้าหูมือตายบ่
มือตายก็บ่ฮู้ <laughs> มันมือตายเพิ่นแล้วจังสิฮู้
แต่ไม่ได้
คือใส่สมหลายอย่างแท้เฮ้ย
จะบ่ได้เด้ง
อืม มาติดตามให้ ตำยั่วๆพี่น้องนี่เบิ่งแน่นี่ลาเฮ็ดนะคักคักบ่เอาขึ้นไปโต๊ะไปตั้งตั้งใส่ขี้ดินโลดนี่ เห็นแล้วน้ำลายไหล พี่น้องมันได้ปลาแดกเครื่องโคก
กินแบบ กินแบบบ้านนอกบ้านๆฮะ
ปลาแดกปลาเข่งเนาะ เอามาใส่ตอนมีแต่แจ่วมันนี่บ่มันสิกินได้บ่ เอามาถ่ายข่าวครัวเพิ่นแน่ บัดนี้สิยืนโกโก้ตามเลยเด้อพี่น้องสุด เด็ดอีหลีบ่เคยเห็นเด้อพี่น้องนี่นะ เบิ่งนำกัน
อังเด้เจ้าของมือเจ้าของส่อง YouTube จะว่าบ่จักหน้าจักหลังเด้ บ่เจ้ามองท้ายฮู้
พี่น้องเบิ่งแนมกันเด้อนี่นะ เจ้ตุ้ยเพิ่นเป็นสิตำให้เบิ่งนี่ใกล้สิสำเร็จแล้วนี่เนาะ พูนลีลาเพิ่นบ่แม่นธรรมดา อ้าว นั่งเข้ากล้องให้มันดีเด้อ
เอาเลย
เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวมีมีอันแขกบ่รับเชิญเข้านำ
ต้นห้ามเลยนะ เสร็จ
ลีลาเด็ดเด้อพี่น้อง
ซี่อยู่บ่ว่ามันจังแซ่บ
คนละมองเลย
อีหยังอันนี้นะใส่ข้าวปุ้นน้ำบ่
ว้าว
ไปมกเลยนะ
กินน้ำกันมีข้าว
ปุ้นนมจีนน้ำเนาะ
ไปมกไปนั่นอยู่เต่า
พี่น้องขนมจีนคนไทยเขาเอิ้นลาวเขาเอิ้นข้าวปุ้นเนาะ ซอยคักแน่ น่ะ
เนี่ย
สูตรเด็ด
ทำเป็นห้า
ของเจ้ตุย เป็นแต่แซ่บอีหลีพี่น้อง มาเด้อมากินน้ำกันเด้อนี่บรรยากาศตอนเที่ยงเนาะ
ต้อมเลยไปแล้ว เลยไปแล้ว
แบบ
ตุ้ยเพิ่นถึกเลขบ่เนาะเพิ่นจังว่าอันเลี้ยงตุ้ยถึกเลขบ่
บ่บ่ได้ถึกหยังถึกแดก
ดึงว่าง
เนื่องในโอกาสหยังซะเฮ้ย
ถึกแดก
เออ
ถึกแดกกับปุ้น
แน่นอนบ่
ดึงเลขว่าง
เรียกว่า
อุ้ยเป็นปุ่มเป็นพวงคักอีหลีนี่
ต่ำแต่กระปุ้นหัว
หืม
มันสิเหลือโคกแล้วเนี่ยตุ้ย
นะครับที่ผ่อนได้ไปแบบมีจ้างมีหลาเรื่องแล้วเนาะ
มันไปแล้วหมามันกินเมื่อป้ามัน
ที่เปิดก็พูดเนาะ
มันไม่ให้
เออขายอยู่ตัวทำยันเปิดให้เออเดี๋ยวเปิดไทยเจ๊แค่เปิดไทยกันเนี่ย
โอ้ยบ่ได้ใส่ดอกมักแตงนะมันสิเหลือโคกแล้วพี่น้อง ยังได้ตำรอบซองอีกอยู่นี่นะ
เจอกระซ้
ป๊อปในมือไทยไงวะ ไม่ใช่หนามันเลยงามอยู่
ำก็ใส่มิวสิก
คือนางจ้างเจ๊เจ๊ตำนะ
มันจังแซ่บ
แนวนั้นบ่
มีกินมีอายออกไปใส่ปลาแดกแน่
เออ
นี่เหรอ
มันสิบ่เป็นโต๊ด <laughs> ถ้ามีกินมีอายนะมันอยากไปทางนั้นได้พี่น้อง
มันเจ๊งดีเนาะ
ไม่ใช่กระซื้อมาตัวดินมาซื้อแน่จะมันประหยัด
ตำไทยบ่อันนี้ตำลาว
ไม่ใช่ตำลาวนะคะเนี่ยตำผีภาษาค่ะ
อ้าว
ตำป่า
ตำป้า เออแม่นอยู่ได้เด้อพี่น้อง ป้ามันแน่นี่นะบรรยากาศตำป้า เผาเต่า เผาเผาเต่าตุ้ยนะ นี่สวนเพิ่นก็สิพอประมาณนี้เที่ยงเพิ่นนี่นะ อยู่บ้านน้อย
จะมาเที่ยง
เฮือนบ่นี่นะ เออ เดี๋ยวนี้หมองครัวเพิ่นกันนี่
บ้านบ้านพักสุดตัว
น้อง เป็ดนี่เป็นแต่อยาก ตุ้ยกูอยากกินเป็ด
โอ้ยว่าอย่างนี้เป็ดตัวเองไม่ได้ขาเอามาลงทุนได้ห้าปอง
มึงอย่าปีนมา
เออ
มึงอย่าปีนมา
มาแต่ใส่สิพร
โอ้ย
สบายดีเนี่ยสิบอน
รถไงสบายดี
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
เออ
มือเป็นสุดไหม
โอ้ สุดงามเนาะ
งามงาม
สิมากิน
มันจะว่าปากเก่งว่าเป็นทำเม่นว่าโมน
สิมากินตามกระปุ้นแหละเปลี่ยนสูตรใหม่
แม่น
ป่านนั่นบ่
ขับกล้อง
ไผนี่นะอยู่ในเปนี่นะ
ปีนมานี่แล้ว
อยู่ในเปนี่ไผสบายดี
จะปีนมา
สบายดีพี่น้องแน่
ผมจะปีนมาสบายเห็นนะสบายดีพี่น้อง
เออ ผู้นี้นั่งอยู่ในโต๊ะนี่นะเถ้าแก่หินดินทรายเนาะ เถ้าแก่ต้อมสบายดีพี่น้องแน่
สบายดีพี่น้อง
เออ
คลิปเอาแขกกันไป
นี่
คุณนุ้นนี่นะ
น่า พังเอา อันนี้กับลูกน้อง ตักหินตักทรายเพิ่นเนาะเพิ่นสิมากิน
แต่ว่าผู้บ่าวนะครับบ่แม่นน้องๆซื่อๆน้องๆผู้บ่าว
โสดคือกันนั่นเพิ่นก็สบายดี เอาโง่มาหาเจ็ดตุยอีกคือเก้าเพิ่นมาต่ำแล้วแล้วบ่เนาะโอ้ เจ้คือมาบานแท้ต่ำนะจนบานโคก ปาดใส่หมอพี่น้อง ถ้วยบ่มีบ่พี่น้อง
ยังบ่ทันกันช็อตเด็ด
ซอสเด็ด
อืม
ผัดซอสเด็ดบ่
เขากินมืดปลาเลยแพงเปล่า
แล้วเรียบร้อยเนาะบัดนี้ห้อยสากก็คือค่ากันเฮ็ดกระเด้ออยู่ซะบัดนี้
เยี่ยบัดนี้เยี่ยทางไหนบัดนี้
ได้ใส่ขวดด้วยนะ
อืม เอามักแต่งร้อยหนาบ่เฮ้ย เป็นตาแซ่บ ป๊าดบัดนี้ต่ำซะหมอ <laughs> เคยเห็นบ่พี่น้องโคกมันเรือเนาะ อืม
เว้นเราไปหาสิ่งว่าแต่เอิงเลยเนาะ
เนี่ยเอ้ยก่อนเนี่ยเอ้ยก่อนขี่มาเป็นว่าเนี่ยเนี่ยพ่อใหญ่ดกต๊ดอันนี้นะ
เออ
อ่ะซีมมึงดูฮะ ซีมมึงดูตุ้ย มันทั่วเทิงแล้วแล้วซีมเบิ่ง
เพิ่นผู้ชื่อสุกนี่ละ ไปโลดสุกโลดกันไปนะบ่แม่นดิบบ่แม่นเฮิมไปโลด
นี่
แน่นอนบ่
ฮะ
มีคนมาถามหาคนซื้อซุกเนาะเจ้าของผู้มาหาซื้องัวซื้อควายเพิ่นก็เลยตอบไปว่าสุกบ่ดิบ เจตุ้ย อ่ะซิมซิมยั่วๆพี่น้องเลย ผู้ สิซิมอีกรอบสองผู้ยังบ่ฮู้รสชาติอยู่
กูเห็นแล้วคิดจักเอาใครออกมาวะ
เดี๋ยวเข้าบ้านแม่ตอนนั้นนะ
เอาจ่อง
ฮะ เออ
จากลานออกมาส่ง
จักเลี้ยวเลย
เราเอเปอร์
กูเห็นแล้วคิดจักกำลังมาหันนะตอนนั้นหันนะกูว่า
หลังเข้าบ้านแม่ตอนนั้นนะ
อะไร
อ้าวเทื่อที่สามอีกแล้วนี่ซิมเนี่ยมันสิบ่เบิดค่าหม้อซะบ่นี่นะพี่น้อง หมู่ผู้ท่ากินย่านบ่ได้กินน้ำอยู่เจ้เพิ่นนี่นะ โพดว่าแซ่บ
แซ่บหลาย
อืม นะใส่อิหยังอีแล <laughs> ใส่หลายแซ่บหลายเนาะ
บอก
พี่น้อง
ไม่หลาย
ใส่เยอะๆจะได้นัวนัว
เอออวดตัวเป็นตะกินจังเลย
โอ้ตายเลยได้กินกูก็ยิ้มแล้วเฮ้ย
ถ่ายคลิปกับมีวิธีไปทันในกูว่าเอาถ่ายไปตลอด
ยังเฮ้ย ไม่ใช่มองเนื้อมกเนื้อขัวนะ
บรรยากาศเนาะตอนเที่ยง
ถ่ายกัน ตอนกินอย่างนี้ใครเห็นบอกคลิปเขานะเขาดัง
อ้าว เออ อันนี้ก็พอไอเนาะ
สบายดี
อันนี้กับพวก
สบายดีแล้ว
ไปคลิปตอนกินเลย
เขาถ่ายเขา
จะไปครัวนะมาคามเลย
เป็นจิตใจถ่ายว่านั่นถ่ายไปที่น้อยแล้วกดไว้
อืม
นี่ก็กดไว้กันเด้อซะ
ถ่ายไปที่น้อยแล้วเรากดไว้